ติวคอมสอบตำรวจน้องที่จะสอบตำรวจห้ามพลาดคอมข้อนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันไม่ยากมาก เขาบอกว่าข้อใดเป็นข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด 1 ระเบียนข้อมูล 2 เขตข้อมูล 3 ไบต์4บิต น้องว่าตอบกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคอมเมนต์บอกพี่เต้มาหน่อย มาดูตรงนี้เดี๋ยวพี่เต้จะอธิบายเรื่องโครงสร้างข้อมูลตรงนี้นี่แหละที่ข้อสอบสามารถนำไปออกได้อีก โครงสร้างข้อมูลเนี่ยเริ่มตั้งแต่บิตครับบิตเป็นข้อมูลที่เล็กที่สุดก็เป็นตัวเลข0หรือ 1 ก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถามเล็กที่สุดตอบงองูน้องตอบได้เลย แต่ว่าประเด็นถัดไปสำคัญ อันนี้น้องต้องรู้ ต่อมาไบต์ไบต์คืออะไร1ไบต์เท่ากับกี่บิตคำตอบคือ1ไบต์เท่ากับ8บิต ตรงนี้จำให้ได้นะครับไบต์มันอาจจะเป็นตัวเลขตัวอักษรหรืออักษรพิเศษก็ได้แล้วแต่พอหลายๆไบต์รวมกันก็จะเป็นเขตข้อมูลหรือฟิล์มพอเขตข้อมูลเนี่ยที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะความเกี่ยวข้องกันรวมๆกันก็จะเป็น record หรือระเบียนข้อมูล หลายๆ record รวมกันเป็นไฟล์ หลาย ๆ ไฟล์รวมเป็นฐานข้อมูลหรือ Database อันนี้คือโครงสร้างของข้อมูล ประเด็นที่น่าออกสอบนะครับก็คือการไล่ตรงนี้อะไรใหญ่สุดอะไรเล็กสุด หรือถามตรงนี้ก็ได้ว่า1ไบต์เท่ากับกี่บิต บางคนอาจจะลืมเพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะในการสอบตำรวจที่เราต้องจำให้ได้ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย แล้วก็อย่าลืมไปรับข้อสอบในลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้วยนะ